ครับสวัสดีครับนักเรียน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับสูตรการจำวิตามินนะครับการจำวิตามินนะครับจะมีอยู่หลายวิตามินนะให้นักเรียนจำนะครับเดี๋ยวครูจะมาเริ่มตั้งแต่วิตามิน A นะครับวิตามิน A นะครับช่วย บำรุงสายตานะครับอธิบายก่อนนะ B ป้องกันโรคเหน็บชา E ป้องกันการเป็นหมัน นะครับวิตามิน C ป้องกันเลือดออกตามไรฟันวิตามิน D ช่วยให้กระดูกแข็งแรงวิตามิน K นะครับ ช่วยให้เลือดแข็งตัวนะครับเวลาเลือดออกเลือดจะได้แข็งตัวถ้ามีวิตามิน K นะครับแล้วก็ วิตามิน บี สอง ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอกนะครับแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง ช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางนะครับวิธีการท่องนะครับนักเรียน ฟังครูนะครับวิธีการท่องคือ A ตา มันจะสัมผัสกันนะครับ A ตาชา B E หมัน ฟัน C D ดูกเดอ่าดูกเดก็คือกระดูกจะได้ไม่ผิดรูปกระดูกจะได้แข็งแรงนะครับก็เลยเป็นดูกเดเนาะ K เลือดออกจอก บี สอง บี สิบสอง เลือดจาง อ่ะพร้อมกันนักเรียนมา A ตา
ชาบี อีหมัน
อ่า
ฟันซี ดีดูเด เคเลือดออกจอกบีสองบีสิบสองเลือดจาง
อ่าโอเคครับนักเรียนเป็นไงครับสูตรง่ายไหมจำง่ายไหม อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนไปอ่าไปท่องกันมานะครับเดี๋ยวจะมาสอบท่องกับครูนะครับ วิธีการจำง่ายๆสูตรการจำวิตามินนะครับขออีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวครูจะ อ่าอ่านให้ฟังนะ A ตาชา B E หมันฟัน C D ดูกเด K เลือดออกจอก บี สอง บี สิบสอง เลือดจาง โอเคนะครับอ่าครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ครูขอจบ การสอนเทคนิคการจำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ